ไถฟีดมาเจอของไทยรัฐมันนี่นะครับพูดถึงเรื่องว่าเราต้องมีเงินเท่าไหร่หลังเกษียณนะครับแต่ผมรู้สึกประหลาดใจอย่างนิดนึงเพราะว่าเขาใช้ดัชนีก๋วยเตี๋ยวเป็นราคาก๋วยเตี๋ยวเพื่อบอกถึงเงินเฟ้อในสมัยก่อนปัจจุบันและอนาคตนะครับโดยในข้อมูลที่ไทยรัฐเอามาจะเอามาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับผมสงสัยคือ 30 ปีที่แล้วนะก็คือปี 2538ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวแบบประมาณแบบเส้นเล็กลูกชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 5 บาท ผมว่าไม่ใช่ 5 บาทเนี่ยมันต้องสมัยประมาณสัก 40 ปีที่แล้ว อันเนี้ยอาจจะได้แต่ 30 ปีที่แล้วทรงนี้ 5 บาทไม่มีแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าที่ผมจำความได้นะ น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 10 15อ่ะผมไปลอง Google มาแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ 10 15 บาท ใช่ ส่วนราคาก๋วยเตี๋ยวปีนี้เนี่ย35 บาท ผมว่าได้พอเห็นพอซื้อได้อยู่ เพราะฉะนั้นอยากถามเป็นความรู้หน่อยครับ ถ้า 30 ปีที่แล้วเนี่ยราคาก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ 15 บาท ปีนี้ 35 บาท และอีก 30 ปีข้างหน้า มันควรจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ที่แน่ๆน้อยกว่า 245 บาทแน่นอนครับ ใครเก่งเลขช่วยคิดให้ทีนะครับ